ลุงไอติมขายไงคะ
อธิษฐานหลวงพ่อโตครับขอ
สวัสดีค่ะ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเติ้ลไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าอยากออกไปหาแรงบันดาลใจที่ไหนสักที่ แต่ว่าช่วงนี้งานแน่นทุกวัน เมื่อวานวันเสาร์ถึงกับสลบเหมือดไปเลยค่ะ และสำหรับวันหยุดที่เหลืออยู่อีก1วันของเรา เรามาอยู่กันที่ตลาดโบราณบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตลาดโบราณบางพลี ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลีใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นตลาดเก่าแก่ริมคลองสำโรง เดิมชื่อตลาดศิริโสภณ สันนิษฐานว่าชาวจีนเข้ามาเปิดร้านในตลาดนี้ราวๆ100 กว่าปีก่อน ซึ่งเป็นตลาดริมน้ำโบราณบางพลี ชุมชนใหญ่ชุมชนหนึ่งที่มีความรุ่งเรืองมากในอดีต ในอดีตที่นี่ยังเป็นที่ขนส่งสินค้าและผู้โดยสารจากภาคตะวันออกชายฝั่งทะเลกรุงเทพมหานคร การเดินทางในสมัยนั้นใช้เรือเป็นพาหนะ โดยที่จะเดินทางมาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันอยู่ที่ริมคลองสำโรง ตลอดแนวสองฝั่งทางเดินระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตรที่ขนานไปกับคลองสำโรง ตลาดน้ำบางพลีจะถูกจับจองจากพ่อค้าแม่ค้าที่อาศัยอยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิม เพื่อขายสินค้านานาชนิด ที่นี่มีร้านรวงต่างๆมากมาย มีทั้งร้านอาหาร ร้านขายเสื้อผ้า ร้านให้อาหารปลา ร้านกาแฟ หรือว่าคาเฟ่นั่งชิลๆริมน้ำก็มีค่ะ นอกจากร้านขายของตลาดน้ำสไตล์ย้อนยุค ที่นี่ก็ยังมีร้านนวดแล้วก็ร้านรับดูดวงด้วยนะคะ เอกลักษณ์ในความเก่าแก่ของตลาดที่เป็นบ้านเรือนไม้ที่มีอายุเกือบ150 ปี รวมไปถึงการขายอาหารและขนมโบราณที่หารับประทานได้ยากแล้วในปัจจุบัน เช่นขนมบ้าบิ่น บ๊ะจ่าง ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ หรือขนมเบื้องยวน แล้วก็ยังมีผักและผลไม้ที่ชาวบ้านริมฝั่งคลองพายเรือมาขายให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ แล้ววันที่เติ้ลมาวันนี้ถือว่าคนไม่เยอะมากค่ะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าที่นี่เปิดกันตั้งแต่ตอน 8 โมงเช้า อาจจะเป็นเพราะว่าเติ้ลมาช่วงบ่ายแล้ว คนก็เลยดูน้อยๆไปสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานเพื่อไปยังจุดเชื่อมของอีกตลาดอีกฝั่งหนึ่ง ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง พอข้ามฝั่งคลองมาอีกฝั่งหนึ่งของตลาด จะสังเกตได้เลยค่ะว่าร้านรวงต่างๆเริ่มน้อยลง แต่ข้อดีก็คือที่ตรงนี้จะเป็นที่โล่ง มีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนติดริมน้ำ สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้ชิลๆสบายๆเลยค่ะ แล้วเราก็เดินมาจนสุดปลายทางกันแล้วค่ะ เรือนี้เป็นเรือที่อยู่คู่กับตลาดน้ำมาเป็นเวลานานมาก ผู้คนที่นี่ยังคงอยากอนุรักษ์ไว้ เพราะมีความสำคัญและยังเป็นไฮไลท์ของที่นี่ด้วยค่ะ เนื่องจากสมัยก่อนยังไม่มีสะพานที่แข็งแรงแบบที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ชาวบ้านก็เลยนำเรือมาประยุกต์เป็นสะพานข้ามฝั่ง ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือห้างบิ๊กซีสำโรง และปัจจุบันก็ยังมีชาวบ้านใช้บริการข้ามฝั่งไปมาอยู่ทุกวัน ค่าบริการครั้งละ 2 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ มาถึงตลาดโบราณที่นี่ทั้งที ต้องอุดหนุนไอติมกะทิลุงแกสักหน่อยค่ะ แกขายอยู่คู่กับตลาดมานานมาก ลุงไอติมขายไงคะ
ถ้วยละ20 บาทครับพี่ ไอติมตรงนี้ต้องขยันกวนถ้าไม่กวนแล้วมันจะไม่เสมอกันนะพี่ พี่ของใส่ข้าวเหนียวพี่ใส่ไหมครับ
เอาถ้วยหนึ่งค่ะ ค่ะ
ข้าวเหนียวใส่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
ข้าวโพด
ใส่ค่ะ
โอเคนะเขาเคยถามก่อนเขาจะได้รู้ว่ามีอะไรใส่มั่ง แล้วก็นั่งพักผ่อนก่อนหายเหนื่อยแล้วค่อยเดินต่อพี่ ที่พักผ่อนของประชาชนที่นี่ คุณพี่ครับขอบคุณด้วยนะครับคุณพี่สุขภาพแข็งแรงนะโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องเบียดเบียนด้วยนะ
ขอบคุณค่ะสุขภาพแข็งแรงเช่นกัน ขอบคุณค่ะ เริ่มด้วยของหวานแล้วก็ต้องต่อด้วยของคาว เคยได้ยินว่าที่นี่มีร้านก๋วยจั๊บริมคลองเจ้าดัง เดี๋ยวเราจะต้องไปลองชิมสักหน่อยค่ะ เมื่อให้อาหารคนจนอิ่มท้องแล้ว เรามาต่อกันด้วยให้อาหารปลากันค่ะ ปลาที่นี่เยอะมาก ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวจิกมือนะ อ่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเติ้ลเคยให้อาหารนกกระจอกเทศ แบบยื่นให้แบบนี้ละค่ะ แล้วนกกระจอกเทศก็งับมือเติ้ลไปเลยหนึ่งกลุ่ม ถึงกับร้องลั่นฟาร์มกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นมาเติ้ลก็เลยค่อนข้างจะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกับนกทุกชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปทางเดิมนะคะ เพื่อที่จะออกไปทางวัดบางพลีใหญ่พระอารามหลวง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่นั่นเองค่ะ ตลาดน้ำโบราณบางพลี เปิดให้เข้าชมทุกวัน 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น แต่ว่าคนจะคลึกครื้นหน่อยก็จะเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่านักขัตฤกษ์ สำหรับการเดินทาง ถ้ามาด้วยรถยนต์ส่วนตัว สามารถนำเข้ามาจอดที่วัดบางพลีใหญ่ได้เลยค่ะ จอดฟรี ถ้ามาด้วย BTS ให้ลงที่สถานีสำโรง ใช้ทางออกที่ 1 เดินเข้าซอยสุขุมวิท 113 เพื่อขึ้นสองแถวสีน้ำเงิน จะมาถึงวัดบางพลีใหญ่เลยค่ะ
พี่สาว จบก่อนอธิษฐานหลวงพ่อโตครับ ขอบุญบารมีหลวงพ่อโตนะ เดี๋ยวมารับกฐินพระราชทาน นี่ใส่ตู้เลยครับ ใส่ตู้เลยนี่ใส่ตู้เลย พระราชทานปี67อีก 1,000 บาท ให้บารมีพระโตปกปักรักษาคุ้มครองนะ สาธุสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปิดนะครับ โบสถ์ก็จะปิดประมาณ5 โมงกว่าๆนะ ยังพอมีเวลาอีก2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้บรรดาสาธุชนคนใจดีนะครับซื้อที่ดินก็ซื้อได้ตลอดนะ ส่วนกฐินเรามีจำกัดนะครับกฐินเราจะถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับในเวลา ไอ้เห็นก่อนจางใส่แล้วเห็นแล้ว ผมมี VAR
โดยส่วนตัวแล้วเติ้ลนับถือหลวงพ่อโตที่วัดบางพลีใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เติ้ลเชื่อว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้ววันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาสักการะท่านอีกครั้ง รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ สาธุ
1,000 บาทไม่เอาไปองค์เดียวพอ 1,000เลือกเอาไม่เลือกเอาเหมือนกันหมดเนี่ย เชิญ อันนี้160
เป็นอันว่าจบทริปนี้ด้วยความอิ่มใจ ขอบคุณที่ตามมาเที่ยวด้วยกันนะคะ เอาไว้ไปเที่ยวด้วยกันอีกในวันหยุดครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ